สวัสดีครับแฟนเพจส้มตำปอหนึ่งครับผม
เออมาแล้ว
ตอนนี้บรรยากาศนะครับ มีทีมงานจาก ฟู้ดแพนด้านะครับ มาถ่ายเมนูนะครับ ส่งตรงมาเลยครับ ต้องลบให้เพิ่นจักหน่อยก่อน แสงมันบ่ได้ พี่น้องจะได้เห็นนะครับ บนหน้าจอมือถือนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปในฟู้ดแพนด้านะครับ ร้านส้มตำปอหนึ่งนะครับ ปกติแล้ว จะเห็นเฉพาะรายชื่อเมนูนะครับ ที่พี่น้องสั่งอยู่แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ พี่น้องสิเห็นแต่รายชื่อเมนูตำนั่นตำนี่ตำซั่วตำปูมาตำกุ้งสดสิเห็นแต่ตัวหนังสือนะครับ แต่นี่ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครที่สั่งส้มตำปอหนึ่งนะครับ พี่น้องสิได้เห็นรูปภาพนำแล้วก็ตัวหนังสือด้วยนะครับ รายการทั้งเมนูรูปภาพแล้วก็เมนูตัวหนังสือนะครับ ที่ร้านส้มตำปอหนึ่งนะครับนี่ก็คือ เมนูพิเศษนะครับ หมายถึงว่าการบริการจากฟู้ดแพนด้านะครับ ที่มาถ่ายทำแต่ละเมนูนะครับส่งตรงมาเลยนะครับเมื่อนี้ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับบริษัทฟู้ดแพนด้านะครับ ผู้ใดที่สั่งฟู้ดแพนด้านะครับ พี่น้องจะได้เห็นนะครับ รูปภาพแต่ละตำแต่ละตำนะครับ ขึ้นบนมือถือของท่านขึ้นในรายการนะครับ นี่ครับนี่ครับนะฮะอันนี้ทายร่วมนะครับ ทายจานเดียวทายไปแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้หอยแครงนะครับ เกาเหลาหอยแครงนะครับตำปลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกาเหลากุ้งสดนะครับ เกาเหลาปูม้ากุ้งสดหมูยอนะครับนะครับ พี่น้องจะได้เห็นนะครับ นี่นะครับพี่น้องจะได้เห็นนะครับ บนบนอ่าเขาเอิ้นบนอย่างที่สั่งนะครับนะครับ ที่สั่งนะครับ พี่น้องจะได้เห็นเด้อนะครับ ไม่เฉพาะเป็นรายชื่อเมนูตัวหนังสือต่อไปจะเห็นรูปภาพด้วยนะครับ ต่อไปจะเห็นรูปภาพนำครับ ใครยังไม่โหลดฟู้ดแพนด้าโหลดนะครับ แล้วเข้าไปที่ส้มตำปหนึ่งเลยนะครับ จะกินตำบักหุ่งตำมิหยังกระตามแต่นะครับ จะเห็นรูปภาพขึ้นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับฟู้ดแพนด้านะครับนะฮะเดี๋ยวผมลบเพิ่นก่อนเด้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นทำงาน <laughs> แสงเข่านะครับ เจาะจงอย่างดีเลยครับบ่ธรรมดาเลยครับเห็นคนมาถ่ายถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับที่เห็นร้านปหนึ่งนะครับ ลงใน ฟู้ดแพนด้า นะครับมีหลายสาขานะครับพี่น้องตอนนี้สิบสี่สาขา นะครับสาขาปหนึ่งทับหนึ่งวงศกรปหนึ่งทับสองตลาดนัดสายไหมนะครับ อันนี้ปหนึ่งทับสิบนะครับตลาดมารวยไนท์มาร์เก็ตปหนึ่งทับห้าตลาดจัมโบ้โดยเสียป้อปหนึ่งทับเก้าโดยเสียโจ้ตลาดกลางลาดสวายปหนึ่งทับแปด ตลาดนานาเจริญ นะครับโดยน้องหญิงปหนึ่งทับสิบเอ็ดตลาดครอบครัวโดยน้องปุ้ยกับพี่ใจนะครับและก็อีกตั้งจังหวัดบ่ว่าจะเป็นโคราช กลุ่มภาวะปีอุดรธานีนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ นี่ก็คือการเฮ็ดงานนะครับ ถือว่าร้านส้มตำปอหนึ่งครับขึ้นเกือบอันดับหนึ่งนะครับสาขา ตลาดนัดสายไหมนะครับ เพิ่นส่งช่างภาพ มาจากเมืองนอกเลยครับ มาถ่าย เมนูลงบนแอป ฟู้ดแพนด้า อย่าลืมกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดที่ อยากจะกินอยากจะทานอยากจะลองชิมลิ้มรสส้มตำปอหนึ่งนัวคักแซ่บอีหลีครับแล้วก็น้ำปลาร้าปอหนึ่งนัวคักแซ่บอีหลี กะลองเข้าไปแอป ฟู้ดแพนด้า แล้วก็สั่งลองไปกินเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับถือใจกดแชร์กดไลค์ให้ได้เด้อครับเด้อนะครับเอามาแสบนัวน้ำการติชมกันได้นะครับเนาะ นะครับ การจัดการว่างการ การอันนี้เพิ่นโอ้บ่ธรรมดานะครับ บ่ว่าจะเป็นฉาก การจัดจาน การเรียงจานนะครับ ผู้น่ะเพิ่นถอยไปเร่ง นะครับ บ่ธรรมดา อ่ะขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านติดตามติดตามรับชมนะครับ
อย่ามีเหยื่อ
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะแจกพี่ๆน้อง
นะครับ เมื่อนี้ผมตำยี่สิบสี่เมนู <laughs> นะครับเมนูนะครับขึ้น
ๆไม่รับไปทานสักจานสองจานเหรอคะ
แอป นะครับแอป ฟู้ดแพนด้า อย่าลืมนะครับเด้อต่อไปจะมีรูปภาพแล้วนะครับไม่ใช่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับผม นะครับจังใดก็ติดตามนะครับเข้าไปใน ฟู้ดแพนด้า ครับสั่งกินอยู่บ้านได้นะครับพี่น้องไม่ต้องมาทางตลาดก็ได้นะครับหรือว่าผู้ใดอยากชอบบรรยากาศมาตลาดก็พร้อมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับเด้อนะครับจังใดก็ฝากไปน้ำแนวกันแล้วกันครับเพิ่นเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ โอ้
พี่ปุ้ยไปตำไทยให้พี่เดวิดหน่อย
ได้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 โอเคอะ
อร่อยอร่อย
โอเคขอบคุณหลายๆครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำนีเอาไว้สำนีสกอนคลิปนี้เดี๋ยวพบพ้อกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ